พี่โตครับ พี่โตเคยบอกว่ายุคนี้เป็นยุคที่คนจะตกอบายภูมิกันมากเนี่ยครับพี่ มันเป็นอย่างนั้นจริงๆใช่ไหมครับ
จริงครับ อืม คลิปนี้อะครับ ตั้งใจฟังอะครับ แล้วเตือนสตินะครับ กลับตัวกลับใจนะครับ หันมามีศีลธรรมกันมากขึ้นนะครับ บางทีอะครับ ไม่เห็นโลงศพไม่หลั่งน้ำตา แต่ถ้ามันเกิดขึ้นแล้ว มันไม่มีโอกาสแล้วนะครับ แต่ถ้าเรายังมีชีวิตอยู่ มีลมหายใจอยู่ เรายังสร้างบุญบารมีได้ต่อ สะสมไปเรื่อยๆ ยกระดับจิตใจให้สูงขึ้นเรื่อยๆ ให้ปล่อยวางได้ไม่ยึดติด แต่ถ้าเราจะมาทำเร่งรีบแบบทีเดียวมันไม่ทันนะครับ จะมีกี่คนครับ ที่มาทำอยู่ดีก็มาแล้วมันจะยกระดับจิตได้เร็ว ใช่อยู่ครับว่าอินทรีย์หรือของเก่าเรามันอาจจะมา เมื่อถึงเวลา นั้นก็ถูกครับ ที่เราสามารถเข้าถึงและยกระดับได้ง่าย แต่มันไม่ง่ายเสมอไปนะครับ ในยุคนี้นะ มันต้องมีสติมั่นคงด้วย ไม่หลงทาง ไม่หลงตามกระแสมาหรือกระแสโลกธรรมด้วย เพราะว่ามันจะไหลไปตามสิ่งนั้นๆได้นะครับ ถ้าจะพูดไปนะครับ อืม อันนี้ผมพูดตรงๆเลยนะครับ ด้วยความสัตย์จริงนะ ยุคนี้ครับ สัตว์ตกอบายเยอะมาก โดยเฉพาะนรกภูมิ อเวจีก็เยอะนะครับ อบายภูมิประกอบด้วยอะไรบ้าง มีเปรต สัตว์นรก อสุรกาย สัตว์เดรัจฉาน เปรต ในร่างคนก็เยอะทุกวันนี้ ในร่างพระก็เยอะ อสุรกายก็เต็มไปหมด
คือเป็นตั้งแต่ยังไม่ตายใช่ไหมครับพี่
ใช่
คือจิตวิญญาณเป็นสภาพนั้นแล้วใช่ไหมครับ
ถูกต้อง แล้วเปรตที่มีฤทธิ์มีอะไร มันทำให้คนเชื่อศรัทธาง่ายนะ นะครับ มันมีอิทธิฤทธิ์บ้างนะครับ ถ้าคนศรัทธามันนะ มัน มันแสดงฤทธิ์ได้นะ ให้คนหลงได้ง่ายนะ ว่าเชื่อเป็นผู้วิเศษ ต้องระวังนะครับ อืม อย่าเพิ่งเชื่ออะไรง่าย แต่แล้วก็อย่าเพิ่งปฏิเสธ อืม วางสติไว้ตรงกลาง วางอารมณ์ดีๆนะครับ ยุคนี้ตัวหลอกเยอะมาก แต่ทุกคนไม่ว่าดีหรือไม่ดีย่อมมีข้อดีในตัวนะครับ แต่มันถูกกระแสมืดกระแสมารกระแสต่างๆที่มันอวิชชามาบดบังมากกว่านะครับ เราต้องแยกแยะตรงนี้ด้วย เราอย่าไปเหมารวมว่าคนนี้ โอ้โห ถูกต้องเต็มเปี่ยมนะครับ เพราะมันจะติดเชื้อ ความหลงความไม่ถูกต้องอวิชชาในคนคนนั้นหรือใครก็ตามนะครับ เราก็จะไหลไปถูกดลจิตให้เชื่อแบบนั้น ตรงนี้มันแก้ยากนะครับ ในยุคนี้ครับ คนสัตว์ ตกอบายภูมิกันเยอะมากนะครับ นรก ที่หนึ่งเลยนะครับ อเวจีก็เยอะ รองลงมาก็จะเป็นพวกเปรตกับอสุรกายนะครับ ส่วนที่เป็นสัตว์เดรัจฉานเนี่ย ตรงนี้ก็มีเยอะอยู่นะ แต่ไม่เยอะเท่าสามอันดับแรกนะครับ
อืม
เพราะว่าจะเน้นหนักไปกรรมไปทางนั้นมากกว่า
แสดงว่ายุคนี้ <clears throat> คนสร้างกรรมหนักกันเยอะใช่ไหมครับพี่
เยอะ
อืมอืม
คือไร้จิตสำนึก สะสมไปเรื่อยๆ สะสมพฤติกรรมสันดานกรรมไปเรื่อยๆ คิดว่าไม่มีใครเห็น แต่ที่จริงจิตคุณนั่นแหละเห็น บันทึกไว้หมดนะครับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านก็รู้นะครับ แต่ท่านก็ปล่อยวาง บางทีท่านให้โอกาส ท่านตักเตือน แต่ก็ไม่ฟัง บางสิ่งบางอย่าง สิ่งศักดิ์สิทธิ์ออกอุบาย บางทีเราไม่เห็นไม่อะไรนะ ท่านเตือนโดยทางอ้อมนะ ให้ชีวิตเรา เออ เจอคนนู้นเจอคนนี้หรือผิดพลาด เออ แต่ยังได้รับโอกาสอยู่ เออ บางทีท่านเตือนทางอ้อมก็เยอะนะ บางทีก็อาจจะเจอครูบาอาจารย์เตือนบ้างก็ดีในความเป็นจริง แต่เราไม่ได้ใส่ใจไม่ได้ตระหนัก ไม่กลับตัวกลับใจก็ทำผิดพลาดต่อ
ไม่ได้เอาข้อผิดพลาดมาเป็นบทเรียนและแก้ไขใช่ไหมครับพี่
ใช่
บางทีคิดเข้าข้างตัวเองเงี้ยครับรอดมาได้แล้วเออเป็นบุญของตัวเองเป็นบารมีของตัวเองเฉย
ใช่
มันเป็นอย่างงี้กันเยอะแล้วก็ไม่เหมือนไม่ได้สำนึกว่าเออว่าตัวเองผ่านมาได้โดยที่ได้รับความช่วยเหลือจากครูบาอาจารย์
เออ อืม แล้วบางคนขึ้นหลังเสือ ลงยาก มันลงไม่ยากหรอกครับ ถ้าลง ถ้าเราจะกลับตัวกลับใจจริงๆอะครับ สังคมศาสนาให้โอกาสอยู่ กรรมอะมันอาจจะแก้ไม่ได้แล้ว แต่มันผ่อนหนักเป็นเบาได้นะครับ ดีกว่าเราถลำลึกจนตาย ตรงนั้นอะจบสิ้นเลย
ครับ
มีแต่อเวจีมหานรกอะครับ หรือนรกขุมต่างๆรอเพียบเลย ในยุคนี้ครับ ตกเป็นว่าเล่นนะ ทุกวินาทีเลยนะ ตุ๊บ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 นะครับ อันนี้พูดจากความจริงนะ เป็นปัจจตังนะ ให้เราเกรงกลัวต่อบาปนะครับ มันไม่ใช่เรื่องเล่นนะ บางคนไม่เชื่อว่าหลังความตายมีจริง เอาไม่เป็นไรนะครับ ถ้าคุณคิดดีทำดีแล้วคุณไม่ต้องกลัวหรอกนะครับ เจริญสติดี อารมณ์จิตเบิกบาน ไม่มีความทุกข์ ไม่อะไร ไม่เบียดเบียนคนอื่นนะ มันไม่มีปัญหานะครับ คุณไปในทางที่คุณ คุณไปในทางที่ชอบแน่นอน ไม่ว่าจะที่ไหนก็ตามที่คุณคิดไว้ จินตนาการไว้นะ แต่คนไม่เชื่อก็อย่าลบหลู่ ทุกดวงจิตทุกคนย่อมได้พิสูจน์โลกหลังความตาย อย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ คุณจะหนียังไง มันก็ต้องเผชิญอยู่แล้ว
ครับ
เออ กฎแห่งกรรมต้องเผชิญอยู่แล้วนะครับ อืม ไม่ว่าคุณจะอยู่ศาสนาไหนนะ เออ ทุกอย่างนะครับ กฎแห่งกรรมอะ มีการกระทำทุกศาสนาอยู่แล้ว เป็นตัวชี้วัดอยู่แล้วนะครับ โลกหลังความตาย บางคนไม่เชื่อ ก็ถึงเวลาได้พิสูจน์นะครับ แต่ถ้ามาถามผมว่าพิสูจน์ตอนนี้ได้ไหม ใจเย็นๆนะครับ ตอนเกิด ตอนยังไม่ตายก็เดี๋ยวก็ได้เอง ตอนตายก็ไอ้นั่นเต็มพิกัดเลย อืม ได้พิสูจน์ครับ อืม ที่ผมพูดเนี้ย เพื่อถ่ายทอดให้ทุกคนกลับตัวกลับใจมีสติ มีศีลธรรม เพราะว่ายุคนี้สัตว์เป็นยุคมืดแห่งสัตว์ตกนรกภูมิตกอบายภูมิเลย
ครับ
ตก
คือหลายคนอาจจะสงสัยว่าทำไมบางคนที่เห็นว่าเขาทำชั่วมากๆเนี่ยครับพี่แล้วยังมีชีวิตอยู่สุขสบาย ก็อย่างที่พี่เคยบอกก็หนึ่งเขาอาจจะมีบุญเก่าอยู่ด้วยสองก็คือเหมือน เหมือนได้รับการหนุนจากฝ่ายไม่ดีใช่ไหมครับพี่ฝ่ายฝ่ายฝ่ายมารฝ่ายมืดเนี่ยครับ
อืม เพราะนี่มันยุคเขา
ครับ
ยุคมืด ยุคมาเนี่ยมันหนุนอยู่แล้ว
ครับ
อืม แต่ถ้ายุคพวกนี้มันเริ่มเบาตัว พวกนี้ก็จะโดน
ครับ
โดนกรรมเล่นงานเลย
ครับ
เออ
สะสมมาเยอะใช่ไหม
ใช่ แล้วมันก็เริ่มเบาแล้ว มันจะเริ่มคัดกรองพวกนี้อยู่แล้ว
ครับ
เออ ระบบมันจะตีออกเลย
ครับ
ตีพวกนี้ออก หมายถึงว่า โด เจอกรรม เจอวิบากกรรม เออ อาจจะได้ใจก่อน แต่
ครับ
สุดท้ายก็หนีไม่พ้นเนาะ นะครับ ยุติธรรมเสมอ ผมพูดตรงๆนะ ยุคนี้คนสร้างกรรมเยอะ หลงผิดเยอะ มโน ปรุงแต่ง จินตนาการเกินความจริง ไม่มีความสัตย์ ไม่มีปรมัตถ์เลย ไม่มีความเป็นวิมุตติเลย แต่ท่านที่เข้าถึงแล้วก็มีนะครับ ท่านก็ไม่ค่อยเปิดเผย แต่ส่วนมากคนที่แสดงว่าเต็ม คนที่พยายามแสดงตัวตนว่ามีแบบจิต โอ้ สูงส่ง จิตจักรวาล จิตอะไรต่างๆ กล่าวตู่ศาสนานู่นศาสนานี่มันไม่ดีนะครับ เออ เราไม่ยกตนข่มท่านเนาะ ไม่ว่าศาสนาไหนก็สอนให้ไม่เบียดเบียนกัน ไม่อคติปรามาสกันใช่ไหม
ครับ
เออ ไม่ใช่เอามาข่มกันหรือมาปรามาสกันนี้มันไม่ถูกนะ แสดงว่าคุณยังวางใจไม่ดีเลย ยังสร้างกรรมได้นะครับ คุณจะสูงส่งอะไรอะ แต่คุณยังวางอารมณ์ไม่เป็นจริงเหรอ ที่คุณสูงส่ง ที่คุณจิตระดับนั้นจริงๆ ใช่ไหม
ครับ
การฝึกจิตนะครับ ไม่ว่าศาสนาไหน ไม่ว่าจะตื่นรู้หรือแนวแบบไหนที่ศึกษากัน หัวใจสำคัญถ้าคุณละตัวตนไม่ได้ คุณมีแต่สร้างตัวตนนะ ผิดทางแล้ว ส่วนมากหนึ่งคือมโน อุปทาน จินตนาการปรุงแต่ง อวิชชา แล้วส่วน แล้วพวกนี้มันจะสะสม อยู่ในสติ ศีลสมาธิปัญญาคุณ คุณอาจจะมีศีลก็จริงเนาะ แต่พวกนี้มันจะเป็นมวลรวมอัดอยู่ในพวกนี้
ครับ
เออ
มันกลายเป็นอนุสัยไปเลยใช่ไหมพี่
ใช่ มันจะสะสม
มันละเอียดถึงขนาดนั้น
เออ
ครับ
แล้วมันจะซ่อนตัวในนั้นเราอะ เออ จนเราแบบเชื่อสนิทเลยว่าเราถูก
ครับ
ถูกทาง เพราะว่ามันเหมือนกับเป็นระบบที่แบบจูนของตัวเราเอง แล้วถูกอะไรอำนาจอะไรแบบโดนครอบเราหมดแล้ว ที่เราไม่รู้ตัว
ครับ
เราก็จะเชื่อปักใจแล้วก็ไหลไปตามนั้นหมด ว่าเราถูก แต่จริงไม่ใช่เลย ตกหลุมทางมารหมด พวกอสูรเอเลี่ยนหมดนะครับผม ฝ่ายไม่ดีหมด คุณอาจจะคิดว่าโลกเราถูกโปรแกรมควบคุมอะ อืม มันอาจจะมีบ้างนะครับ มันก็เป็นตามกฎแห่งกรรม หรืออะไรมีการแทรกแซงบางอย่าง แต่กฎแห่งกรรมนี้มันสูงกว่าอยู่แล้ว แปดสิบเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นอยู่แล้ว การแทรกแซงมันอาจจะมีบ้างนะครับ แต่ส่วนมากพวกคนที่เล่นกับจักรวาลแบบอะไรยังไม่มีญาณทัศนะรู้แจ้งอะ แต่แสดงภูมิว่าตัวเองยิ่งใหญ่ สร้างตัวตน มันไม่ใช่หลักการฝึกจิต ยกระดับหรือตื่นรู้จริงๆนะครับ มันเป็นการมโนปรุงแต่ง เอาความหลอกตัวเองเข้ามา ใครจะมโนเป็นอะไรอวยกันเป็นนู่นเป็นนี่ มันทำได้หมดใช่ไหมการมโนอะ
ครับ
แต่เรื่องมโนเนี่ย มันเป็นการเพ่ง แล้วปรุงแต่งไปจนชิน ต้นไหล ปล่อยเข้ามันก็เป็นตัวตน ทำให้เราแก้ไม่ได้เลย เพราะว่ามัน มันสมบูรณ์ มันก็จะหลุดจากอำนาจพวกนี้ไม่ได้เลยว่า
ครับ
มันจะคิดว่าเราตัวเราเก่ง ยิ่งใหญ่ แล้วก็โอ้โหสูงส่ง สุดท้ายตาย คุณจะรู้ความจริง ณ บัดดลนะครับว่าคุณจะอยู่สูงสุดจริงไหม
คือหลาย ๆ เคสมันก็จะมีประมาณว่า คือคนคนเนี้ยมันมี มีความทะเยอทะยานอยู่ในจิตใจอยู่ แล้วก็จะมีคนที่เขาดูออกแล้วมีอำนาจจิตที่ ที่สามารถกระตุ้นอารมณ์ของคนนี้ให้มันพุ่งออกมาใช่ไหมครับพี่ เพื่อดึงมาเป็นบริวาร ถ้าไม่มีหลักในการพิจารณาดีๆ คืออาจจะหลงไปกับคำคำกล่าวของคนนั้นได้ใช่ไหมครับพี่
ใช่ อำนาจพวกนี้มันดึงดูดนะ ดึงดูดคนแล้วโดนครอบงำเป็นกระแสเลย
ครับ
ถ้าคุณเห็นทางจิตจริงๆนะ เออ มันตึ๊กๆๆมันจะโยงใยเลย มันจะหากลุ่มคนที่มีลักษณะจริตแบบเนี้ย
อืม ครับ ๆ
เออ แล้วมันจะควบคุม คุณบอกว่าโลกถูกครอบคุมโฮโลแกรมอะไร แต่ที่จริงพวกเนี้ยจะถูกครอบคุมเอง
อืม ครับ
แต่เขานึกว่าเขาอยู่เหนือการควบคุม แต่ที่จริงเขาโดนพวกฝ่ายอะไรไม่ดีควบคุมอยู่ เพื่อมาหาบริวารหาคนหลงไหลไปด้วยกัน
ครับ
น่ากลัวนะครับ อืม
ก็จะพากันไปหลงไป ไปอบายกัน
อืม
เสี่ยง
ก็ติดกับดักวังวนลูปตัวเองอะสร้างขึ้นขังเรื่อยๆนะครับ
ครับ
ก็เป็นนรกในอวกาศ
อืม
เป็นอบายภูมิในอวกาศ แต่ขังตัวเอง ตัวล่อความสุขมันเยอะครับ แต่ตัวปัจจัยอะที่เป็นตัวล่อมันล่อให้เราสุขก่อน คิดว่ามันโนมีความสุข แต่สุดท้ายอะมันเอาคุณ คุณก็สายเกินไปแล้ว รู้ตัวตนนะ เออ ติดกับดักหมด ติดแงกเลยนะครับ ถ้าไม่ตกอบายภูมิ ก็ติดกับดัก ลูปแมทริกตัวเองสร้างขึ้น นั่นก็เป็นนรกอีกอย่างหนึ่งนะ
ครับ ครับ
ที่สร้างขึ้นในมิติ หรือจักรวาลนะนะครับ
พี่โตครับ ที่พี่โตเคยเล่าให้ฟังเกี่ยวกับเงื่อนไขการให้โอกาสดวงจิตนะครับพี่ ในยุคนี้ยัง ยังใช้หลักเกณฑ์เดิมไหมครับ หรือว่ามันไม่ได้แล้ว ก็คือผิดหนักก็คือเอาลง ลงไปลงโทษก่อนเลย
อืม
คืออย่างที่พี่บอกก็คือว่าดวงจิตที่ได้มาเกิดเป็นมนุษย์อาจจะได้โอกาส สอง ชาติ สาม ชาติ แล้วแต่บุญบารมี แล้วแต่สิ่งที่เขาปฏิบัติมาเงี้ยครับ
อืม
ในยุคนี้ยัง
ใช่ครับ
ยังให้โอกาสแบบนั้นอยู่ไหมครับ
สัตว์นรกขึ้นมาเยอะ ให้โอกาสมาเยอะ จะถามว่าสัตว์นรกขึ้นมาได้ไง ก็งานเบื้องหลังพ่อแม่ครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านช่วยดันให้มันมาก่อน
ครับ
ให้มันได้โอกาส หรือจัดสรรบุญเก่าให้มันบ้างนะครับ ให้มันได้ยกระดับ ได้มันช่วยสังคม ช่วยครอบครัว ช่วยศาสนา แต่ถ้าไม่มั่นคงวนลูปเดิมก็จบ เพราะสิ่งใช่
หนักกว่าเดิมอย่างเงี้ย
ถึงเวลาทบต้นทบดอกเลยลงไปอีกเลย
ครับ
เออ พวกนี้เยอะนะ แต่ถ้าคนที่มีจิตสำนึกมีศีลมีธรรม เออ ประคองตัวมั่นคง โอ้ จะยกระดับเลยนะครับ จะแบบ อืม ฟื้นตัวได้เลย ฟื้นจิตได้เลย
ครับ
นะครับ แต่ส่วนมากอะ วนลูปเดิมในยุคนี้
อืม คือคนไม่ คนเราไม่รู้ว่าเกณฑ์ชี้วัดบุญบารมีมัน มัน มันแค่ไหนใช่ไหมครับพี่
ใช่
คือบางคนคิดว่าทำดีแล้วแต่มันยังไม่พอ เพราะว่าในอดีตก็คือกรรมมันค่อนข้างจะหนัก
อืม อืม
ก็คือถ้ายังประมาทคิดว่าเออตนทำดีแล้ว แต่พอสุดท้ายถึงเวลาประเมินมันไม่ผ่านขึ้นมาเงี้ยครับ
อืม
มันก็เสียดายนะครับพี่
ใช่ ถูกต้อง อืม เราสอนคนไม่ได้หมดหรอก
ครับ
เมื่อให้โอกาสมาแล้ว เกิดมาเป็นมนุษย์แล้ว อยู่ที่ตัวเราหมดนะ ไม่มีใครสอนเราได้หมดหรอก ต่อให้เป็นพุทธะที่ท่านมาตรัสรู้ ท่านยังสอนดวงจิต โปรดดวงจิตไม่ได้หมดเลย เราเป็นคนธรรมดา ถ้าสอนไม่ได้ เตือนไม่ได้ สิ่งเดียวที่สำคัญคือกรรมจะสอนเขาเอง อืม ที่เขา ที่ทำให้เขารู้สำนึกเอง
ครับ
เออ มันก็เสียดายโอกาสเนาะ เออแต่ว่าคิดมีสติตอนนั้น
ครับพี่
อ๋อ คุณสายไปแล้ว นะ คุณสายไปแล้วนะ นั่นน่ะ ค่าของความเป็นมนุษย์เนี่ยสำคัญนะ มีประโยชน์มากนะครับ เกิดยากนะครับ คุณเห็นค่าของความเป็นมนุษย์แค่ไหน หรือคุณจะให้ความเป็นมนุษย์ หรือกลายมาเป็นคนที่ยังมีความวุ่นวายผิดศีลธรรม หรือจะกลายเป็นกายสัตว์กายเปรตกายสุรกาย หรือถูกมารควบคุม คุณคิดดูนะ สิ่งที่เป็นอย่างนี้ได้เพราะคนแบบเปิดช่องนะครับ คุณมีจริตอะไรที่มีความอยาก อวิชชา ตัณหา โทสะ โมหะ มากเกินไปนะครับ มันทำให้เกิดกระแสสะสมแบบนี้ได้นะครับ ที่น้องถามการให้โอกาส มันก็มีอยู่ แต่เกณฑ์มันจะเริ่มน้อยลงแล้ว
อืม
มันจะเริ่มคัดละเอียดเข้มข้นแล้ว
ครับ
เริ่มตัดออกแล้ว คือว่า โอกาสยังมีอยู่ แต่ก็ปล่อยวางมากขึ้น อืม ยกตัวอย่างเนาะ สมมุติให้โอกาสมาสักห้าสิบ คนคนนั้นยังไม่ทำเลยอะไรเลย แค่ประคองไป เออ ยังไม่ถึงยี่สิบห้า ครึ่งหนึ่งในชาตินี้ เออ ก็ชิวๆเรื่อยๆ ผิดศีลบ้าง ไม่ผิดบ้าง ทำบุญบ้าง ไม่ทำบ้าง เออ ก็อยู่ในเกณฑ์ไม่ถึงยี่สิบห้าสักที ครึ่งหนึ่งสักที แต่เกณฑ์ชี้วัดคนเราจะผ่านได้ก็ประมาณสี่สิบกว่า
ครับ
อืม แต่ก็ทำไปเรื่อยๆ ใช้ชีวิตอิสระ มีความสุข หลงไหลไป ทั้งสบายบ้าง ทั้งทุกข์บ้าง อืม เรียนรู้ชีวิต แต่เมื่อเจ้ากรรมนายเวรมาถึง ป๊าบตัดรอนชีวิตจบ พิการหรือตาย นั้นก็จบนะ
ครับ
เพราะคุณไม่ทำโอกาสที่คุณมีให้ดีนะครับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์จิตวิญญาณเขารับรู้นะ อืม เราต้องทำงานแข่งกับตัวเองนะครับ บุญบารมีก็เช่นกัน บุญบารมีนี้ไม่ใช่เชิงแข่งนะ อืม มันจะเป็นกิเลส คือว่าเราต้องยกระดับ พูดง่ายๆ ผมเปรียบเทียบนะ ยกระดับตัวเองให้มันจิตให้สูงขึ้น ให้มีบุญบารมีนะครับ ไม่ใช่รอคอย แล้วมันก็จะถูกตัดโอกาสนะครับ ลดลงเรื่อยๆ บางคนทำถึง ยี่สิบห้า ถึงผ่านเกณฑ์หรือ สี่สิบ ขึ้น แต่โอกาสมันเริ่มลดน้อยลง เพราะคนไม่มีจิตสำนึกครับ เออ บางคนคนอยู่ สิบ ถึง สิบห้า นี่ก็ถูกเริ่มกรรมเริ่มมาแล้ว คือว่าปล่อยวางแล้วไง ครูบาอาจารย์ปล่อยวางแล้วไง เออ เพราะว่ายังไม่อะไรเลย โอกาสก็จะหมด อืม กรรมก็จะทยอยประดังเข้ามา ยุคนี้มัน ยุคนี้คัดคนมากครับ ส่วนคนทำชั่วยังไม่เป็นอะไร ก็อย่างที่พูด ที่น้องพูดเมื่อกี้ เมื่อยังไม่ถึงเวลา แต่ถ้ากฎแห่งกรรมมาเมื่อไหร่ ก็หนักครับ เอาเป็นว่านะครับ ยุคนี้เป็นยุคมืดแห่งสัตว์นรกเลย แห่งผู้คนตกนรกเลย ไม่ใช่ผู้คนอย่างเดียวนะ พวกกายทิพย์ด้วย ที่ไม่มั่นคงนะครับ ตกตุ๊บๆก็มีนะครับ เออ แรงดึงดูดเยอะแยะเลย แต่ไม่ต้องห่วงนะ นรก นรกไม่ล้นนะ รับได้นะครับ เออ ถ้าใครอยากพิสูจน์ อันนี้ตามสบายเนาะ ไม่ห้ามกัน ถึงเวลาได้รู้เองครับ ว่าเป็นอย่างที่ผมพูดไหม มันน่าเวทนานะครับ ที่เห็นดวงจิตสรรพสัตว์ตกนะ ตกอบายมากมายขนาดนั้นในยุคนี้ ซึ่งมากกว่าแต่ก่อน สามสิบ เท่าเลย เดี๋ยวมันจะขึ้นสู่ ห้าสิบ เท่า ภายในประมาณ สามสี่ ปีนี้ ยอดไม่หยุดนะครับ โอ้ ถ้ามันเป็นยอด ยอดความดีคงดีเนาะแต่นี้มันยอดกรรม
ครับ
ยอด ยอดลงนรกอะ เออ ใครเห็นมันก็เวทนาสงสาร แต่มันช่วยไม่ได้ใช่ไหม
ครับ
เพราะเขาแบบปล่อยเวลาเอง ไม่มีศีลธรรมเอง อืม ได้โอกาสมาเป็นมนุษย์แล้ว แต่ก็ยังไม่สามารถยกระดับจิตให้ถูกทาง ทางสายกลาง ดังนั้นนะครับไม่มีใครสอนเราได้หมด สุดท้ายกรรมเท่านั้นจะสอนเรา คลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ